ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT SANGOKU นะครับผมคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile นะครับผม ทุกทีเราจะเล่น RV กันใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่ได้ลงเกมแนวมูโซหรือ Hack and Slash เนอะก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมยิงปืนบนมือถือหนุกๆกันบ้างดีกว่าเนอะ ก็ เกมนี้เนี่ยผมเลิกเล่นไปนานจะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยสาเหตุหลักๆ คือตัวเกมไฟล์มันใหญ่เกินนะคนจนกระทั่งผมได้ เรียนรู้วิธีการดาวน์โหลดไฟล์ถูกต้องและก็คือดาวน์โหลดเอาเท่าที่เราใช้นะทุกคน <laughs> ผมก็ดาวน์โหลดผิดมาตั้งนาน ก็ผมก็ทำการโหลดทรัพยากรแบบ LD นะทุกคนแล้วก็ skin ปืนที่ผมมีแค่นั้นแหละ คือผมเป็นคนเน้นเล่นไง ไม่ได้เน้นแบบภาพทรงภาพสวยอะไรก็ภาพจะไม่สวยต้องขออภัยนะทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเล่นในส่วนของโหมด Battle Royale กันเลยละกันเนอะ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะเอาน้องหมาฮักกี้ไปด้วยละกันเนอะจะได้ใช้หาคนด้วยใช่ไหมฮักกี้ลูกพ่อ ใช่แล้วครับพ่อ ตลกเสียงพากย์ตัวเองชิบหายเลย <laughs> โอเคผมถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันเลย let's go เอาละครับผมเข้าตัวเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่มีฉากบนเครื่องบินด้วยนะ เปิดตัวแบบใหม่เนี่ย เมื่อก่อนผมเล่นมันยังไม่มีคำว่า Battle Royale ขึ้นเลยเนอะ อันนี้ก็จะเป็นฉากเราและสหายกำลังจะโดดลงไปข้างล่างนะผม อันนี้ผมกดมาคนเดียวนะ สุ่มทีมมาไม่ใช่เพื่อนผมหรอก ไปผมสไตล์การเล่นผมจะเป็นคนชอบลงเดี่ยวนะทุกคน โดดลงเดี่ยวมันจะหาของง่ายกว่าเนอะ ไปเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนว่าเราจะลงตรงไหนดี จริงๆผมอยากลงคิวคัสมากเลยอะลง Launch Base แล้วกันเนอะ อ่านผิดหรือเปล่าวะไม่ได้เล่นนาน Launch Base นะทุกคน จริงๆปกติผมจะลงคิวคัทเพราะว่าของมันจะฟาร์มง่ายกว่า ลงที่นี่ก็ได้แล้วกันเนอะ กางร่มลงไปเลยล่อนตัวลงไป landing ดีๆ ไปครับลงสู่พื้นดินได้เวลาวิ่งหาปืนแล้ว โอ้อะไรเนี่ย perk scope ปืนกูต้องการนี่ไงปืน โอ้ S War Fennec Sniper เอา DL มาเอานี่มาด้วย S War หยิบผิดปืนแป๊บหนึ่ง โอ้กระเป๋า แล้วก็ perk ไปครับได้เวลาออกล่าหาทรัพยากรกันต่อในการชีวิตรอดของเรานะ เฮ้ย นี่มันกล่องยานี่หว่าเปิด เฮ้ ที่ซ้ำเกาะ Armor Repair เฮ้ยมีคนโดดข้างหน้าได้เวลาตามล่ามันแล้วอย่าปล่อยเป้าหมายรอดไปครับผมวิ่งเลย อยู่โคตรไกลแวะเก็บของกัน perk สีทองไม่รู้ perk อะไรแต่เก็บมาก่อน นั่นไงเห็นแวบๆข้างในนี้ใช่ไหม เซอร์ไพรส์เอาแม่งโอ้โหกระสุนหมดแป๊บนึงแป๊บนึงหลบก่อน จ้าเอ๋นี่ไง ปุ๊บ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 ตายซะโอเค โอ้ยยังไม่ชินกับการคุมปืน S-War แม่งก็ดีดดีด ไหนดูของมันเซโหมีคอไดอะเอาคอไดไหมกันกระสุน AR จะหมดแล้ว นี่ไง เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนผมจะทิ้ง snipe ไปหรือเปล่า เอ๊ะ นี่มัน SVD นี่นา เก็บมาใช้เลย <laughs> ทิ้งเดียวไปไหนลอง SVD มาใช้ดี เฮ้ยข้างหน้ามีคน ยิง ตาย มีเอฟเฟกต์ที่กล่องด้วย ไอตัวเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะกล่องสีฟ้าหรือเปล่า อ๋อ ไอกล่องสีม่วงน่าจะหมายถึงว่าศัตรูเพิ่งจะตายเนอะตายยังไม่มีใครเก็บของแต่ถ้าเป็นสีฟ้านี่ก็คือ เราฆ่ามันแล้วเราก็เก็บของไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนอะ หรือว่าสีฟ้าคือของในตัวมันเป็นของธรรมดาแต่กล่องสีม่วงมีแต่ของดีๆหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานเลย รู้สึกว่าจะไม่มีเกราะ drop เลยเนี่ยสงสัยว่าเลือดกับเกราะเราคงจะใช้ของชิ้นเดียวในการฟื้นฟูเหมือนกันแหละเนอะ แล้วมันก็มีเกราะอยู่ช่องหนึ่งอ่ะที่มันยังไม่เต็มอ่ะ มันน่าจะมีของพิเศษที่ทำให้มันเต็มหรือเปล่านะ อาจจะใช่ หรือไม่ใช่ก็ได้ <laughs> ได้เวลาออกล่าหาคนแล้วตอนนี้ของผมฟูมากทุกคนบอกเลย โคตรฟูโคตรฟู เฮ้ยข้างหน้ามีคนอะไรวะน่ะ แป๊บนึงเอาไหนลอง test snipe หน่อยสิ ปึกไม่โดนปึกไม่โดนอีกแล้วยิงเผื่อไม่โดนอีกปึกโดนหนึ่งนัดสองนัด เอ้า สามนัดล่วงโอเค น่าจะเป็น snipe รัวเนอะแต่ว่าผมเคาะทีละนัดแหละ ยังไม่ได้ลอง test เหมือนกันนะเนี่ย อาจจะไม่ได้ต่างกับ snipe อื่นก็ได้ แต่ถ้าเล่น Battle Royale ผมแนะนำว่าใช้เป็น Locus หรือว่า DL ไปเลยดีกว่าเนอะคนมันชัวร์กว่า มันแรงกว่าด้วย ซ้ำศพทันที เดี๋ยวมันวิ่งไปหาเดี๋ยวมันคลานหนีไปหาเพื่อน ข้างหน้ามีการปะทะเกิดขึ้นทุกคน ได้เวลาฮักกี้ปฏิบัติการไปลูกพ่อ ส่งฮักกี้ไป ไปฮักกี้ไปกัดมันลูก ฮ่าฮ่ากัดมันกัดมันกัดมันเอ้ยมีตัวในบ้านนี่หว่าแป๊บนึงเอาตัวนี้ก่อน ปุ๊บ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 ตายอีกตัวนึง เอาแม่งลาดโอ้โห มึงลาดกูหรออุ้ย โดนเอฟเฟกต์ระเบิดจากไอ้นั่นนี่หว่าลืมไปโอ้โหแม่งลาดว่ะหรือเปล่าวะ ไอตัวนั้นตายพอดีหรือว่าไอ้นี่มาลาดไปอันนี้ผมไม่ได้สังเกต ปั๊มเกาะเต็มไปเลย เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ อยู่ข้างในนี้ชัวร์ ไหน จะเอ๋นี่ไงโอ้ยเล็งยิง น็อกไป อ้าวติดอะไรวะ อ๋อติดไอ้นี่ เอามาอีกตัวแป๊บนึงเก็บกระสุนก่อน ไหนไหน ฮัลโหล ฮัลโหล knock down เก็บ perk อะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปแยกอีกทีนึง ลาก่อน เฮ้ย ฮักกี้ไปอีกรอบนึง ไปล่ามันมา งานฮักกี้กูบุกบ้านและ FBI Open Up ทันที ไปมาฮักกี้ ไหนลูก โอ้นู่นมันยิงกันอยู่นี่กูเข้ามาเผือก ตาย ไหนตรงนี้มีอีกหรือเปล่าเฮ้ยใครวะน่ะยิง ฮักกี้เข้าไปฆ่ามันลูก ไหนจะดูฮักกี้กัดไอ้นี่ตาย การตายที่อนาถมากโดนหมากัดตาย เฮ้ยมีคนวิ่งผ่าน ไหนเอาไปอยู่ตรงนี้อ๋อนู่นนู่นนู่นแม่งไปนู่นแล้วกระโดดยิง โผล่มานี่ตายตายตายสวย ซัดกระสุนเข้าไปเต็มอกเลยทีเดียวเชียวไปไหนลาก่อนเรียบร้อย ฆ่าทิ้งไปเลยอุ้ยที่ปั๊มเกาะ สีม่วง2อัน ไหนลองใช้สีม่วงเนี่ย ใช้สี ใช้นานอยู่นะเนี่ย โอ้เกาะข้างล่างแม่งเต็มเลย โอ้ดีดีดี อ๋อนั่นเราต้องใช้นี่เองในการทำให้เกาะเต็มคุณผู้ชมครับ ประเด็นคือผมจะมาเก็บ loadout ไม่ใช่ loadout loadout ปรากฏว่า <laughs> มันเก็บตรงไหน <laughs> loadout มันเก็บตรงไหนทุกคนหรือว่ามันเก็บไม่ได้แล้วเหรอปกติเราต้องมาเก็บ loadout เราใน airdrop นี่ มันไม่มีแล้วเหรอ โหลดเอากู เอ้าเพื่อนขับรถชนกูอีก โอ้โหเซ็งเลยผมกะจะเอา DL ผมแต่งมาเล่นซะหน่อย โอ้โหไม่ได้มีแต่โฮเจอร์ ปืนแดงน่าเป็นปืนเทพของด่านนี้ เซ็งเลย ช่างมันครับใช้ทุกอย่างที่เรามี รู้สึกว่าเพื่อนมันจะ drop DL มาให้สวยเลยเพื่อน DL นั่นแหละที่ฉันต้องการ มีคนอยู่ข้างล่างแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนดังนั้นผมจะใช้ฮักกี้ปฏิบัติการ Mission Impossible อีกรอบนึงไปฮักกี้บุกเข้าไปลูก ไหนเดี๋ยวลงไปหามันเลย โน่นฮักกี้กูไปแล้ว FBI Open up นั่นไงปืนมันโผล่มาแล้วไปฆ่ามัน ทำอะไร เออตายไป ไหนดูดิมีของอะไรเอ้ยติดฮักกี้ อ้าวเพื่อนมาเก็บของเหรอ ไหนศพนี้มีอะไรโอ้กระสุนเพียบกระสุนอีกแล้วแล้วก็ perk กล่องนี้มีอะไรโว้ปืนใหม่อีกแล้วปืนอะไรครับเนี่ย เก็บมาใช้ดูซิปืน SMG เหรอ ไหน ทำไมรูปทรงมันคล้ายๆทอมสันเลยวะ เป็นทอมสันที่ไม่ใช่ทอมสันนะ <laughs> แล้วสรุปมันคือปืนอะไร จะใช้ดีไหมวะ กระสุนมีน้อยด้วย เอาปืนผมคืนมาดีกว่า ไหนอะปืนผม อยู่ไหน ปืนกูหาย เฮ้ย ต้องใช้ปืนกลหนักเนี่ยนะโอ้โหเลงโคตรช้าเลย เอากดผิด ไม่มีอ๋อ นี่ต้องกดที่รูปมือลืม สมองมันก็จะเบลอนิดๆนะทุกคน มุมนี้แหละบนเขานี่แหละที่เราจะครองโลกเว้ย ผมเชื่อว่าเราจะได้แชมป์ผ่านมุมนี้แน่นอนเพราะว่ามันไม่มีทางไหนแล้วมันต้องขึ้นมาอย่างเดียว ที่เหลือที่เราต้องทำก็คือการรอคอยนั้นทุกคน การรอคอยเป็นสิ่งสำคัญแล้วใครเข้าปาสโมกวะน่ะ เพื่อนหรือศัตรูวะ น่าจะเพื่อน เห็นศัตรูเหรอ ตอนนี้ยังไม่มีคนขึ้นเขามาเลยแม้แต่คนเดียว เอ๊ะเสียงตีนเอ้ยนี่ มาทำไม ไม่ได้เกรงกลัวเลย อุ้ยโนวาแก๊ส ของเพื่อนของศัตรูก็ไม่รู้ไม่กล้าเข้า ไหนหาคนอีกคนหนึ่งดิวงแค่นี้มึงไปหลบไหนเนี่ย เหลืออีก2คนสุดท้ายไม่ให้2คน3คนนะ เราก็จะชนะละ ไล่หาเลย อ้าวเหลือ2คนแล้วไม่รวมเรากับเพื่อนนะ ขอปิดฉากตัวสุดท้ายได้ไหมกูหาตัวสุดท้ายเลย เหลือคนสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายมึงโผล่มาเร็วกูอยากจะแบบ เล็งหัวเฮ้ยนั่นไงสไนเล็งหัว จึกไม่โดน อยู่นิ่งดิวะ เฮ้ยโอ้ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว ว่าวไปอีก หนึ่งโดนสักที และนี่อะไรครับเนี่ย คนแก่ประกาศสงคราม ส่วนคนหนุ่มต้องไปรบและตาย คำคมอะไรของมึงวะเนี่ยกูละงงใจ <laughs> อะไรต้องอะไรวะเนี่ย คือผมฟังไม่เข้าใจหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องขออภัยนะทุกคน ผมก็ไม่เก็ตกับคำคมที่เขาจะทิ้งไว้ให้หรอก ก็ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแสดงผลนะครับผมว่าระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเราได้ทำการไปไหนมาบ้าง แล้วก็เราก็สังหารศัตรูตรงจุดไหนบ้างเนอะ ก็ จบกันไปแล้วผมสำหรับ Call of Duty Mobile นะผม part แรกนะทุกคน ก็ถ้าชอบกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราเนอะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูนะผมช่องเรา ใหม่นะผมอย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปเกมเก่าๆที่เราเล่นไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ